อันนี้จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ จะตัดให้ชิดดินเหมือนกันค่ะ ก็จะแตก ใช้เมล็ดหว่านค่ะ พืชชนิดนี้นะคะ เป็นหญ้าค่ะ นำมาเลี้ยงสัตว์ ค่ะสำหรับเทคนิคการเลือกต้นพันธุ์นะคะ เลือกต้นที่แก่จัดค่ะ นี่ค่ะ จะมีรากและก็ตานะคะ เทคนิคการตัดก็คือตัดให้ชิดดินเลยนะคะ ให้โคนติดพื้นดินเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ หญ้าของเราจะไม่แตกค่ะ เราจะต้องมาแต่งให้ติดขอบพื้นดินเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับที่แต่งไว้แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ จะโผล่แค่เหนือดินนิดเดียว แล้วก็จะแตกยอดออกมาใหม่นะคะ อย่างนี้โคนต้นจะไม่ลอยค่ะ เมื่อเราได้นะคะ ก็ปลูกเลยค่ะ นี่ค่ะ ท่อนพันธุ์นะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ไถดินให้ร่วน ปลูกลงในแนวนอนนะคะ หลังจากที่เราเตรียมดินนะคะ ขุดเป็นร่องใส่ปุ๋ยหมัก เราจะวางท่อนพันธุ์เป็นคู่หรือวางเดี่ยวๆก็ได้นะคะ นี่ค่ะ กลบดินให้มิดชิดนะคะ เมื่อผ่านไป 15 วันค่ะ ก็จะแตกหน่อลักษณะแบบนี้แล้วเราจะมาใส่ปุ๋ยหมักอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บูจะพามาปลูกหญ้าเนเปียสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะ หญ้าเนเปียโปรตีนสูงค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งปลูกไว้นะคะ ภายใน1 ปีก็จะตัดได้ทั้งลำต้น และ นำไปขยายพันธุ์ในแปลงเดียวกันค่ะสำหรับแปลงนี้แม่บูปลูกไว้แล้วนะคะ1 ปีค่ะ 3 เดือนถึง 6 เดือนก็ตัดได้ค่ะ เราจะใช้ส่วนลำต้นนี้นะคะ ขยายพันธุ์ มาดูวิธีปลูกกันค่ะแม่บูได้ปลูกไว้หลายรุ่นนะคะ นี่จะเป็นรุ่นที่ตัดได้ใหญ่แล้วค่ะ นี่รุ่นเล็กนะคะ ค่ะ และอีกส่วนหนึ่งที่เรานำมาตัดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นจะยาวใส่ในเครื่องบดก็ได้สำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงปลานิลเขาก็ให้โปรตีนสูงนะคะบดผสมกับอาหารรำค่ะ เราจะใช้ส่วนนี้ค่ะ นะคะนำลงปลูก ปลูกง่ายค่ะ เตรียมดินลงปุ๋ยหมักนะคะ มีพื้นที่น้อยเราก็สามารถปลูกได้ค่ะ นี่ค่ะ ขยายพันธุ์นะคะ ปลูกไว้ได้ประมาณ อันนี้2 เดือนค่ะ 15 วันนี้ก็จะแตกยอดเลยนะคะ ปลูกห่างกันประมาณ เป็นแถวๆนะคะ เวลาเขาแตกออกมา ก็จะติด เสมอกันแล้วเราก็จะปลูกกันหลายรุ่นเลยค่ะ รุ่นแรกปลูกนะคะ นี่รุ่นที่2ค่ะ รุ่นที่3 ตัดสลับกันไปเรื่อยๆ ภายใน1 ปี เลี้ยงสัตว์โดย ต้นทุนน้อยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ แบ่งพื้นที่ปลูก หญ้าเนเปียโปรตีนสูงค่ะ ที่เราตัดชิดดินแล้วนะคะ โคนก็จะแตกค่ะ จะออกมากอใหญ่นะคะ ให้ผลผลิตที่ดีค่ะ ปลูกห่างกันเป็นกอๆนะคะ